สวัสดีค่ะนักเรียนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับครูตาลอีกแล้วนะคะ กับ unit ที่ สาม กับเรื่องของ noun นะคะ ที่มีชื่อว่า singular noun นะคะอ่ามาดูกันว่า singular noun คืออะไรนะคะ singular noun ก็คือนามที่อยู่เดี่ยวๆนะคะหรือเรียกว่านามเอกพจน์นั่นเองค่ะ โดยมันมาจากประเภทของนามนะคะ อยู่ในส่วนของนามนับได้นะคะ นามนับได้แบ่งเป็น สอง ประเภทดังนี้นะคะ ก็คือนามเอกพจน์นะคะ หรือที่เรียกว่า singular noun แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ plural noun นั่นเองนะคะ นามเอกพจน์มาดูตรงนี้กันเลยนะคะ เราสามารถแบ่งแยกมันนะคะ ได้เป็น สอง แบบก็คือจะใช้ a แล้วก็ an นะคะ การใช้ a เราจะใช้หน้าพยัญชนะที่ไม่ใช่ a e i o u นะคะ หรือที่เรียกว่าพยัญชนะนั่นเอง ส่วนนามที่นำหน้าด้วย an นะคะ จะใช้นำหน้าสระนะคะ นามที่ขึ้นต้นด้วย a e i o u นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างคำว่า table ที่แปลว่าโต๊ะเนี่ยนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว t นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นพยัญชนะนะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำว่า a table a table แปลว่าโต๊ะหนึ่งตัวนะคะ ด้านล่างค่ะ school นะคะ แปลว่าโรงเรียนนะคะคำว่าโรงเรียนเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว s ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ก็ไม่ใช่สระถูกไหม ก็จะใช้คำว่า a school a school โรงเรียนหนึ่งแห่งนะคะ bus แปลว่ารถเมล์นะคะ รถเมล์เป็นตัว b ถูกไหมคะ ตัว b เนี่ยไม่ใช่สระ เพราะฉะนั้นใช้ a bus แปลว่ารถเมล์หนึ่งคันนะคะ ด้านขวาค่ะ ไข่นะคะ a double g แปลว่าไข่ ขึ้นต้นด้วยตัว e นะคะ สามคำนี้เห็นไหม ส่วนคำว่า ant นะคะ ที่แปลว่ามดเนี่ย ขึ้นต้นด้วยตัว a นะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้คำว่า an ant แปลว่ามดหนึ่งตัวนะคะ คำสุดท้าย apple แปลว่า apple นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว a เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่า an apple นะคะ อ่า ทีนี้ใบงานนะคะ เขาจะให้เรานะคะ เติมลงไปนะคะ หน้าคำนามแต่ละประเภทในส่วนของ singular noun นะคะ อ่า มาดูข้อหนึ่งค่ะ rabbit rabbit ขึ้นต้นด้วยตัว R นะคะ กระต่ายหนึ่งตัวใช้ a นะคะ ข้อสองค่ะ guava guava แปลว่าฝรั่งนะคะ เป็นตัว G ไม่ใช่สระใช้ a guava นะคะ ข้อสาม uncle uncle ตัว U นะคะ ตัว U เป็นสระนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ an นะคะ an uncle นะคะ ข้อสี่ ข้อสี่นะคะ notebook notebook นะคะ notebook หนึ่ง notebook แปลว่าสมุดนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่เป็นคอมนะคะ ข้อ ห้า doctor doctor ไม่ใช่สระนะคะ หมอหนึ่งคนใช้ a doctor ข้อ หก eye นะคะ ตานะคะ ตาหนึ่งข้างนะคะ ไม่มีตัว s นะอ่าเพราะฉะนั้นใช้ an eye an eye แปลว่าตาหนึ่งข้าง ข้อ เจ็ด ice cream ice cream แปลว่าไอติมนะคะ ไอติมหนึ่งโคนนะคะ ใช้ an ice cream นะคะ ข้อ แปด onion onion นะคะ เป็นสระใช้ an onion ข้อ เก้า nurse nurse พยาบาลหนึ่งคน a nurse ข้อ สิบ sheep sheep แกะนะคะ แกะเป็น a นะ เพราะว่าไม่ใช่ตัวสระ ข้อ สิบเอ็ด sunflower sunflower ดอกทานตะวันนะคะ ใช้ a sunflower ข้อ สิบสอง ring แหวนหนึ่งวงนะคะ a ring นะคะ ไม่ใช่สระนะคะ ความหมายอย่าลืมเขียนไว้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ สิบห้า sorry ข้อ สิบสาม นะคะ university นะคะอ่าทำไมหลายคนนะคะ สงสัยว่าข้อ สิบสาม university เนี่ยทำไมไม่ใช้ an ทั้งๆที่มันเป็น u เป็นสระนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดตัวตัว u เนี่ยออกเสียงเป็นยอยักษ์ ไม่ใช่ออ่างนะ เอาใหม่ ตัว u ออกเสียงเป็นยอยักษ์ เราจะใช้ a นะคะ ไม่เหมือนกับข้อเมื่อกี้ที่อยู่ในข้ออที่อยู่ในข้อ สาม นะ ที่เป็นตัว u เหมือนกันนะคะ ข้อนี้มันเป็นออ่างนะ uncle uncle ถ้าเป็นออ่างนะ เป็นสระทันที เราจะใช้ an นะคะ ต่อไปข้อ สิบสี่ ค่ะ calendar calendar ปฏิทินนะคะ เป็นตัว c ไม่ใช่สระใช้ a calendar ข้อ สิบห้า star ดาวหนึ่งดวงใช้ a สิบหก arm เป็นสระใช้ an นะคะ an arm แขนหนึ่งข้าง ข้อ สิบเจ็ด eraser eraser เป็นสระใช้ an นะคะ ยางลบหนึ่งอัน สิบแปด shirt เสื้อหนึ่งตัวนะคะ a shirt สิบเก้า dish dish จานหนึ่งชิ้น จานหนึ่งจานนะคะ ใช้ a dish ยี่สิบ ox ยี่สิบ ox ไก่นะคะ ไก่เป็นสระใช้ an ox นะคะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด arrow ลูกศรนะคะ ลูกศรเป็นสระนะคะ ใช้ an arrow นะคะ ลูกศรหนึ่ง ลูกศรหนึ่ง ลูกศร แปลว่าลูกศรนะคะ ยี่สิบสอง kitchen ห้องครัว เป็น a kitchen ยี่สิบสาม ruler นะคะ เป็นพยัญชนะใช้ a ruler ไม้บรรทัดหนึ่งด้าม ไม้บรรทัดหนึ่งชิ้น ยี่สิบสี่ elephant ช้างหนึ่งตัวนะคะ elephant ตัว e ออกเสียงเป็นออ่าง เพราะฉะนั้นใช้ an นะคะ ทบทวนใหม่นะ ตัวไหนที่เป็นสระแต่ออกเสียงออกมาเป็นออ่าง เราจะใช้ an แต่ตัวไหนเป็นสระแล้วออกเสียงเป็นตัวยอยักษ์เนี่ย หรือตัวเอ่อ เป็นตัวยอยักษ์เนี่ยนะคะ เราจะใช้ a นะคะ เหมือนข้อ สิบสาม เลย อย่าลืมดอกจันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของการเติม a และ an กับคำเอกพจน์ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ